ร้านเสริมสวยมีลูกค้าคนพิเศษเข้ามา มันเดินโซเซเข้ามาในร้าน แล้วก็นอนลงอย่างสบายใจ ลูกค้าพิเศษตัวนี้ชื่อเสี่ยววู มันเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่มีชื่อเสียงในย่านนี้ พนักงานของร้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายเดือนก่อนแมวสีส้มตัวนี้เริ่มแวะเวียนมาที่ร้านเสริมสวย มาถึงมันก็กินอาหารแมวในชามก่อน หลังจากกินเสร็จมันก็จะหาวนอน ภายใน3 วินาทีมันก็หลับไปทันที มันนอนอยู่อย่างนี้จนถึงกลางคืน จนร้านปิดเสี่ยววูยังนอนอยู่ในความฝันอันแสนหวาน พี่สาวคนสวยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปลุกมันให้ตื่น เสี่ยววูที่ง่วงนอนเดินไปที่ประตู ยืดตัวแล้วมันก็รีบวิ่งออกไป ทุกคนก็อยากรู้ว่ามันจะไปที่ไหน แต่เสี่ยววูว่องไวมากหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นมันปรากฏตัวที่ร้านอีกครั้ง เดินเข้ามาในร้านตามปกติ แล้วก็ล้มตัวลงนอนบนโซฟาอย่างขี้เกียจ พนักงานในร้านต่างสงสัยว่าแมวตัวนี้มาจากไหน จึงเขียนโน้ตแขวนไว้ที่คอของมัน อยากรู้ว่าแมวตัวนี้มีเจ้าของไหม ตอนกลางคืนมันก็กลับไปตามปกติ จนถึงรุ่งเช้าเสี่ยววูก็กลับมาอีก แต่มีโน้ตเพิ่มขึ้นมาบนคอของมัน พวกพี่สาวรีบนำโน้ตออกมาอ่านอย่างตื่นเต้น ข้อความเหล่านี้มาจากเจ้าของร้านค้าบริเวณใกล้เคียง ทุกคนเขียนของชอบของเสี่ยววูลงไปทีละคน หลังจากเพื่อนบ้านพูดคุยกันก็รู้ว่า ร้านเสริมสวยเป็นเพียงหนึ่งในสถานที่ที่มันแวะไปทุกวัน กลายเป็นเพื่อนบ้านในบริเวณใกล้เคียงช่วยกันดูแลแมวอยู่ การเข้าสังคมของแมวตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือทุกคนเห็นเสี่ยววูแค่ตอนกลางวัน ในเวลากลางคืนมันก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าเสี่ยววูพักอยู่ที่ไหนในตอนกลางคืน หญิงสาวจึงติดเครื่องติดตามไว้บนตัวมัน เพราะอยากรู้ว่าแมวไปอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านตามตำแหน่งของที่ตั้ง ในที่สุดก็เจอมันอยู่บนดาดฟ้าของอาคารหลังหนึ่ง ข้างบนเต็มไปด้วยเศษซากขยะ ทุกคนเห็นเสี่ยววูซ่อนตัวอยู่ที่มุม หลังจากถูกคนหาเจอเสี่ยววูก็ออกมาทันที เมื่อมันวิ่งออกมาชายหนุ่มก็เข้าไปตรวจสอบดู สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเขาพบร่างของลูกแมวหลายตัวอยู่ในนั้น ภาพตรงหน้าทำให้เศร้าใจจริงๆ ทุกคนจึงเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้ เสี่ยววูเคยอยู่ร่วมกันกับลูกๆมาก่อน แต่ไม่รู้ว่าทำไมลูกๆของมันถึงจากไป แม้ว่าลูกแมวจะจากไปหลายวันแล้วก็ตาม แต่ในฐานะแม่ เสี่ยววูยังคงเฝ้าอยู่บนดาดฟ้าวันแล้ววันเล่า บางทีมันอาจมีความคาดหวังอยู่ เพื่อให้เสี่ยววูหลุดพ้นจากความเศร้า สัตวแพทย์ได้เก็บร่างลูกแมวไว้ หลังจากรู้เรื่องนี้เพื่อนบ้านก็มาช่วยกันทำความสะอาดดาดฟ้าของอาคาร และยังปรับปรุงตกแต่งสร้างรังเล็กๆ อันสวยงามให้มันด้วย ทุกคนร่วมกันใส่สัญลักษณ์ไว้บนคอเสี่ยววู ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป มันไม่ใช่แมวจรจัดอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยววูกลายเป็นบุรุษไปรษณีย์ในย่านนี้ มันวิ่งไปมาระหว่างร้านค้าต่างๆทุกวัน บางครั้งก็เป็นการจองเวลาเข้ารับบริการร้านต่างๆ บางครั้งก็เป็นการซื้อสินค้า แต่ส่วนมากเป็นการทักทายของพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ มันไม่เพียงแต่มอบความสุขให้กับทุกคนเท่านั้น ในเวลาเดียวกันเสี่ยวหูทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านมีความกลมกลืนกันมากขึ้น ช่อง AD คิดว่านอกเหนือจากข้อความ ยังสื่อถึงความอบอุ่นและความรักระหว่างกันของเพื่อนบ้าน การมีอยู่ของแมวจรจัดอาจไม่มีนัยสำคัญ แต่มันทำให้ฤดูหนาวนี้อบอุ่นขึ้น ท่านผู้ชมช่อง AD อยากมีแมวแบบนี้ไว้แถวบ้านสักตัวไหมครับ